อ่ะมา วันนี้เปิดตัวนะคะกับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่
New Packaging
Packaging ใหม่พี่ซีนุนิวครับ
ค่ะ เป็นไงคะลูก
snack brand ลูก
ครับ รู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากๆครับผมเพราะว่าได้เชิญมาร่วมงานครับผมแล้วก็แบบว่า Snack Brand อยู่แบบคู่คนไทยมา ร้อยสามสิบ ปี แล้วก็ที่บ้านก็ยังใช้อยู่อย่างเงี้ยแล้วตอนเรานึกถึงย้อนสมัยวัยเด็กเลยอ่ะที่แบบว่าเข้าค่ายรดอหรือว่าตอนไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันสบายแล้วกลิ่นมันหอมนะครับผมแล้วก็เป็น new packaging แล้วรู้สึกว่าน่าใช้มากครับมีหลายผลิตภัณฑ์เลย
ได้ลองใช้หรือยังคะว่ามีหลากหลายแบบเลยมันมีลายโลชั่นมีแป้ง
วันนี้เปิด
อ่า
วันนี้แบบมีผลิตภัณฑ์หน้าตาใหม่ๆขึ้นมาถึงสามแบบเลยครับใช่ก็ packaging น่าสนใจมากๆเลยครับ
พวกเรามีความ
ได้ลองใช้
ได้
หอมหอม
ผูกพันกับผลิตภัณฑ์เขายังไงบ้างฮะตั้งแต่เด็กๆเคยเห็นเคยได้ใช้บ้างไหม
ลองใช้
โอ้โหแบบ อย่างที่เขาบอกอ่ะร้อยสามสิบปีนึกถึงคุณตาเลยอ่ะตอนนั้นจำได้เลยแบบตอนดูแลคุณตาอยู่แล้วคุณตาก็ใช้มันทำให้เราย้อนสมัยเด็กรู้สึกว่า เออมันดีจริงแล้วแบบแป้งมันหอมแล้วก็ ด้วยอากาศเมืองไทยด้วยมันเย็นสบายเอ้ยอากาศเมืองไทยมันร้อนแล้วแป้งมันเย็นสบายไงครับใช่
เหมาะกับช่วงนี้เลยเนาะอากาศร้อนมากเนาะในไทยเนาะ
ใช่ปะแป้งไหมฮะ
เออปะแป้งกันหรือยังคะ
เออ
<laughs> ปะแป้ง
ปะแป้งกันหรือยังก็ ยังยังไม่ได้แปะเฮียยังไม่ได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เขาเรียกว่าไปเล่นน้ำเจ็ตสกี
การยังไม่ได้
ใช่แต่ไปเล่นน้ำแทนครับแต่ว่าไม่ได้ปะแป้ง
อ่า ไปเล่นน้ำที่ไหนลูก
ไปที่พัทยาครับไป
ต่อ
ร้าน
ใช่เกาะล้านครับผมไม่ได้ไปนานมาก
ไป สองต่อสองเหรอ
ร้อนร้อนไหมฮะร้อนไหมฮะ
สองต่อสอง
สองต่อสอง
ก็รอครับสองต่อ
สอง
ก็
<laughs> ใช้คำนั้น
สอง
ไป
ก็ใช้ได้ครับสองต่อสอง
สองต่อสองด้วย
<laughs> ไปสองคนครับ
ใช่
ไปกันสองคนเหรอ
แต่ไม่ได้ไปนานมากเกาะล้าน
ใช่
ทำไมไปพัทยามีไปทำงานด้วยหรือว่ายังไงหรือตั้งใจพักผ่อน
ไป กะไปพักผ่อนเลยครับผมเพราะว่าเพราะว่าไม่ค่อย ตอนหนูไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็มีวันว่างครับผมก็เลยไปพัทยาที่แบบว่ารู้สึกประหยัดเวลาแล้วรู้สึกอยากเราชอบแบบ feel แบบ ไปขอขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็ให้หนูขี่มอเตอร์ไซค์
เออ เออ
เราไม่ได้ชวนคนอื่นๆไปด้วยเพื่อนๆอะไรอย่างงี้
ในแกง
ไม่ก็ไม่
<laughs> อ่าไม่ได้ชวนฮะ
ไม่ได้ชวนครับเพราะว่ากะจะไปกะจะไปกันสองคน
เจอกันสองคนเลย
เออ
<laughs> มันมันขิงเลยเนาะ
อ้าว
<laughs> ใช่ใช่ก็กะกันไปสองคนนะชิว
ก็บอกความจริงไง <laughs> กะไป
แฟนๆเข้ามา
ชอบความกะอยาก
สองคน
ปะแป้งเยอะไหม
ไปสองคนเนาะ
เออเราของ
ๆอะไรนะครับ
แฟน
ไว้กะจะไปสองคนเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
คือยังไงนุนิวอยากจะอยู่กับเฮียสองคน
<laughs>
ขอเวลาส่วนตัวอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวคนอื่นจะน้อยใจไหมครับ <laughs> ก็ไปเที่ยวด้วยกันสองคนบ้าง
ใช่ทริปดูมันดิก็มีตอนนี้ก็คุยอยู่เหมือนกันว่าเห็น
อ่า
อืม
พี่อ๊อฟจะจัดทริปดูมันดิน้องๆด้วยครับผม
เออเออเอออันนี้
ปกติปกติแบบ ผมอยู่กับเฮีย เวลาก็จะมีแต่แบบทำงานนู่นนี่ครับแต่ว่าก็อยากจะไปพักผ่อนกันบ้าง
อืม
เราได้พักผ่อนไหมฮะ
อ่า
ไปเที่ยวทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันไหมหนู <laughs> ไม่ได้
เออไม่ทำแล้วงานแล้ว
ๆไปมากี่วันคะ
<laughs> ทำก่อน ไปไปวันหนึ่งครับผมไปนอนคืนหนึ่งครับ
<laughs> ไปค้างหนึ่งคืน
ครั้งหนึ่งก็คือว่างแค่นั้นนะเนาะใช่ไหม
ก็หลังจากนั้นผมก็ กลับไปเที่ยวกับครอบครัวครับจริงๆจริงๆอ่ะเฮียก็ชวนไปแบบคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้เหมือนกันครับแต่ว่าผมก็ปีอย่างปีที่แล้วอย่างปกปกติผมจะไปเที่ยวกับครอบครัวครับปีนี้ก็เลยอยากจะไปเที่ยวกับครอบครัวบ้าง
อ่า อืม เออ ใคร request นะคะทะเลรอบนี้
ทั้งคู่แหละโหทั้งคู่แต่ก็แบบว่าเขาเรียกว่าอยากไปต่างจังหวัดไม่อยากอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยฮะ
ก็อยากไปทั้งสองคนแหละครับ
อ่า
แล้วได้พักผ่อนไหมฮะ
พักผ่อนฮะพักผ่อน
วันเดียวคืนหนึ่ง
วันเดียวก็ถือว่าพักผ่อนฮะ
เออ
ร้อนไหมฮะพัทยาขอร้าน
ได้เอาเรื่องอยู่ฮะ
ก็ร้อนอยู่ครับ
มีวิธีคลายร้อนกันยังไงบ้างที่เกาะล้าน
เอาเรื่อง วิธีคลายร้อนได้ไงล่ะฮะ
อะไรเนี่ย
<chuckles>
จะพูด
เป็นไรจิกฉันเลย
วิธีคลายร้อน
อ่ะ
วิธีคลายร้อนก็นี่
นี่ไง
นี่
เลยครับ
เอ
เลยอ่
<chuckles>
อ
า Snake
นี่เลยครับ
ไทยอิน
Brand
หนึ่ง
ใช่ครับ Snake Brand เขาให้ความเย็นสดชื่นอยู่แล้ว
นึกว่าถอดเสื้อเล่นน้ำอะไรอย่างงี้มี feel นั้นไหม
ถ้ายิ่งถอดจะยิ่งโดนแดดเผาหรือเปล่า
<laughs>
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะล่าสุดเห็นว่า photobook กระแสตอบรับดีเลย
หมดเลยโซเอาไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ดี ดีเกินคาดมากฮะตอนแรกคิดว่าแบบ
เออ
ไม่น่าจะถึงขนาดนี้แต่ทุกคนแบบตอบรับดีมากเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบ เชื่อแล้วว่าทุกคนรอคอยเราก็รอคอยเหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ ดีใจอ่ะเพราะว่ามันเป็น photobook เล่มแรกของพวกเราสองคนด้วยใช่
เห็นว่าก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าแบบหมดกระแสตอบรับดีก็คือจะเปิดเพิ่ม
จะมีไหม
อันนี้แอบคิดส่วนตัวอยากแบบอ่ะ หนูทำอีกเล่มไหมหนูไทยเฮียเฮียไทยหนูอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะเป็นคนละ
ก็อืม
feel ก็อาจจะเละๆหน่อย
ไม่ ไม่เละหรอก
<laughs> ไม่เละเหรอ
เขาอาจจะ
โอเค
แฟน ๆ อาจจะชอบก็ได้แบบว่าที่เป็นแบบธรรมชาติไง
แต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรแบบ real เลยนะสนุกธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ก็
หุยทุกคอนเซปต์เลยใช่
อืม มันมีหลายลุกมาก ๆ เลยครับ ใช่ แทบจะแบบ โอ้โฮ
รวมๆเลยดีกว่ามีหลายลุคมาก
ใช่ครับ ที่แบบหล่อเท่น่ารัก เซกซีก็มีเหมือนกันครับ แล้วก็มีแบบ
บางทีก็ผสม
ชุดนอน หรือว่าเล่นน้ำ อะไรอย่างเงี้ยครับ มีเยอะมาก ๆ เลยครับ
เซ็กซี่ขนาดไหนอะใครจะเห็นของพี่ซีหรือของใคร
<laughs> ไม่เหลือแล้วตอนนี้เพิ่งกลับมาฟิตเนส
ไม่เหลือหรอพี่ซี
ได้ day เจ็ดครับผมใช่กำลังเพิ่งกลับมาฟิตเนสแล้วก็คุมอาหารแต่ก่อน
ของของ
ก่อนหน้านี้ที่หนูแบบนั่งรถมางานหนูจับกล้ามเฮียหรอกอุ้ยแขนใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเฮีย
เหมือนจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ย
กินเยอะ แต่เดี๋ยวกลับมา
เออ
แต่ใหญ่ขึ้นก็ดีแล้วครับ
คุมอาหาร
มันดูแบบว่าฟิต ๆ ดี
อยากเห็นหนูมีกล้ามไหมฮะทุกคน
เอออยากเห็น
ก็ถ้าจะเปิดเพิ่มก็คือจะทำใหม่ถ่ายใหม่หมดเลยเหร
น่าจะยากอยู่นะ
<laughs> ครับผม
อคะ
เซตใหม่ไปเลยไหมถ้าจะเปิดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆเรียกร้องมาเยอะพี่ซี
ถ้าจะเปิดเพิ่มก็คือถ่ายเซตใหม่
จริง
ตอนแรกยังไม่ได้คิดเลยฮะแต่ตอนนี้ก็ปิดพีไปแล้ว
เออ
ๆใช่ครับจริงๆ
แต่ก็ดู feedback
จริง ๆ เราก็ปิด เพิ่งปิด Pre-order ไปเมื่อวานเองครับ แล้วก็วันนี้ช่วงเย็น
ครับ
ๆ เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้ไปงาน fansign ของพวกเราแล้วครับ ในวันที่
ใช่
ยี่สิบสอง ก็ขออวยพรครับ <chuckles> เป่ามนต์ให้ทุกคน
ให้ได้
ได้มาเจอหนูกับเฮียวันที่ ยี่สิบสอง นี้ครับทุกคน เพียง
สาธุ
ทุกคนเลย อะไรนะครับ
กี่คนกี่คนครับ
คน
ลัคกี้แฟน
ก็ กี่ น่าจะประมาณ
กี่คน
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ประมาณห้า
นะ
ก็เยอะ
ร้อยครับ ก็ แต่ว่าถ้าเปิด ถ้าในงานทั้งงานอาจจะหลักพันครับ ใช
อ่ยากเปิดสี่ภาคเหมือนกันเนาะหนูเนาะ
แต่จริง ๆ ก็คุยกับเฮียไว้แล้วครับว่า
เออ
จริง ๆ เนี่ยดูแล้วกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน ทุกคนก็น่าจะชอบครับ ก็อาจจะเปิดอีกครับ ก็เป็น Photobook อาจจะเล่มนี้แหละครับ แต่ว่าเปิด Pre อีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้มางาน fansign ในครั้งนี้ครับก็ไว้ไปครั้งหน้ากันใหม่ครับ
ครับ
อาจจะเปิด สี่ ภาคเลยก็ได้
ใช่เชียงภาคเหนือขอไปเชียงรายแล้วกัน
อืมไปบ้านไปบ้านเฮียเหรอ
ไม่ได้แล้วเนาะเชียงรายมันแบบว่า
เออ
จะพาน้องไปเออ
ถือโอกาสกลับบ้าน
เป็นไปเป็นสายที่บ้านเฮี
ดูก่อนไหม
<laughs> เป็นไปเออได้นะ
ย <laughs>
แฟนไซน์ที่บ้านเฮียเหรอ
เอาให้ก่อนเดี๋ยวก่อนไหมพี่
ก็เจอพริกหนุ่มกับฟักทองครับผมก่อกวน
ทุกคนก็ไม่
เพราะอะไรจะจะได้พานุนิวไปเจอที่บ้านด้วยหรือยังไงฮะอีกรอบนึง
เจอได้เจอได้ตลอดเลยครับผมกลับไปก็ถามเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างก็สบายดีอะพ่อแม่ถาม
เออ ไม่ต้องเสียค่าที่พักด้วยเนาะไปพักบ้านเฮีย
ฟรี
ที่พักเฮียมีทุกอย่างครับผมมีพ่อทำอาหารให้ด้วยแต่เฮียทำไม่อร่อยให้พ่อทำแล้วกัน ใช่มีห้องพักด้วยถ้าหนูไม่อยากนอนบ้านก็ไปนอนหอพักเฮีย
พ่อเฮียทำอาหารอร่อยมากๆเลย อืม
ถ้าไม่อยากนอนหอพักเฮียก็ไปเที่ยวก็ได้
เอออุ้ยเขามีตัวเลือกให้เราเยอะนะ
ก็นั่นแหละ แต่ใดๆก็คือเฮียต้องพาไปทำทุกอย่างเลย
ใช่แต่หนูจ่าย
ตามใจเหรอ
เอ้า
เปย์
ก็ได้ครับ <laughs> ได้หมดเลย
อ่าได้
หนูเสียงสูงนะก็ได้
ก็ได้
เอออ่าตะกี้นุนิวบอกว่าพ่อพี่ซีทำอาหารอร่อย
อ่ะ
ทำอร่อยมากเลยครับ
ชอบเมนูอะไรลูก
ชอบ น้ำเงี้ยวครับ
อ๋อ
วิล่าสุดก็กลับไปกินน้ำเงี้ยวมาอร่อยมากถ่ายลง
เห็นเฮียถ่ายลง story อยู่ใช
story กินดึกมากด้วยประเด็น
่ แล้วเหมือนถ่ายอวดทุกคนว่าได้กินตอน
กลับไปถึงดึก
เออ
ดึกๆครับแล้วทุกคนก็หิว
ถามจริงก็อวดจริงเพราะว่ากับข้าวอร่อย
อืมอร่อยหนูก็อยากกินเหมือนกัน
เอออาจอาจจะมีโอกาสได้ไปอีกรอบเนาะ
อาจจะมี
เออ
อ่ะพี่ซีคะล่าสุดเหมือนแบบมีแฟนคลับมาแอบอ้าง
พี่ซี
ครับผม
ว่ารู้จักเราเป็นการส่วนตัว
เออ
นะครับ
เราก็เลยโพสต์
เอออันนี้พอ มันเป็นยังไงคะเรื่องราว
งงเหมือนกันฮะตอนแรกก็งงว่าเออใครมาแอบอ้างแล้วก็แบบว่าแบบเป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะมากเลยจริงๆเราแบบที่ออกมาโพสต์เรารู้สึกว่า ไม่อยากให้ใครแบบว่าเข้าใจผิดครับผมแล้วเราอยากแบบ ไม่อยากให้เข้าใจผิดแล้วไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนด้วย
ไอ้อืม
ใช่ อืม
อันนี้มีการดำเนินคดีอะไรไหมคะ
ใช่ก็ก็คุยกับทางค่ายครับผมก็แจ้งทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็
จริงๆมันมันหนักสุดถึงขั้นไหนอะคะพี่ซี
มัน
มันหนักถึงขั้นไหนจริงๆเราไม่ได้แบบรู้ลึกขนาดนั้นฮะรู้รู้มาแบบ บ้างครับผมแต่รู้ว่า เป็นตุเป็นตะมากบางคนก็แบบว่าไหลตามเชื่อจริงๆไม่อยาก ให้แบบไหลตามเชื่อทุกคนอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางมันเป็นเรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาไปพูดกับแฟนคลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ไปพูดกับ อะไรอย่างเงี้ยพี่ซี
ครับผมใช่ใช่แล้วบางคนก็เหมือนแบบ
มัน มัน
ไหลตามเขาไปแล้วเราแบบหึเรื่องอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันมีผู้เสียหายหรือยัง
แสดงว่า
เสียหายเออมีการเสียหายเกิดขึ้นไหมครับ
พี่ซี มันมีผู้เสียหายเข้ามาให้ข้อมูลแล้วบ้างหรือยังคะหรือว่าไงเท่าที่เราทราบ
เหมือนเหมือนที่ทราบเรื่องมาเขาก็เหมือนแบบว่ามาขอโทษครับผม รู้แค่นี้ครับผมมาขอโทษแล้ว
แต่เราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ไม่รู้จักเลยฮะใช่
ก็คือเจอตัวแล้วถูกไหม
เจอ
ตอนนี้
เจอตัวเจอตัวหมายถึงว่าเจอ account หรือ
เจอตัวคนที่ทำใช่
เจอตัวคนที่ที่เป็นคน
เหมือนจะเหมือนเขามาขอโทษแต่เรา
ไม่
เราเหมือนแบบว่าไม่ได้คุยกับพี่ออฟแปลว่าไม่ได้แบบว่า อย่าเอาเรื่องเรื่องอะไรขนาดนั้นน่ะเรารู้สึกว่ามันก็ ไม่รู้ดิเรารู้สึกแบบเออ
ก็แบบว่าไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วครับก็ไม่ค่อย
อืม
ใช่
อยากเก็บมาใส่ใจเท่าไร
ใช่แต่ถ้าแบบว่าถ้าไม่มาขอโทษหรือไม่มายอมรับผิดหรืออะไรเงี้ยเราก็คงแบบว่า จริงจังหน่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเหมือนกันที่เราก็จะพยายาม
แต่เขาแอบอ้างก็คือไม่ได้ไปทำความเสียหายให้คนอื่นแค่แอบอ้างว่ามีความสนิทสนม
protect ตัวเอง แต่ก็เห็นหลายข้อความเหมือนกันครับผมบางอย่างมันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยมันเกิดความเข้าใจผิดใช่
มันนานหรือยังลูกหมายความว่าตั้งแต่ที่เรารู้เรื่องมา
เรา เราคิดว่า ไม่รู้ว่าไทม์ไลน์มานานเท่าไหร่ฮะแต่ก็รู้สึกว่ามันเริ่มมีข้อความที่มันไหลตามอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอยากจะพูดไม่อยากทำให้คนอื่นเข้าใจผิดครับผม
เออ มีความเป็นห่วงแฟนคลับไหมที่แบบว่าเขาอาจคนทั่วไปที่เขาแบบไม่รู้แล้วเขามาอ่านแล้วเขาเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ห่วงแฟนคลับ ใช่ห่วงแฟนคลับแล้วก็ห่วงตัวเองด้วยฮะ <laughs> ใช่ไม่อยากทำให้ใครแบบเข้าใจผิดไปอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ
แต่ถ้าเรื่องไหนที่แบบว่าเราผิดเราก็ยอมรับอยู่แล้วก็ทำปรับปรุงอยู่แล้ว
อืม
อีกอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ซีโพสต์ว่าแบบเออกลัวคนจะเข้ามาแล้วแบบไม่นู่นนี่นั่นรวยใจเข้ามาใกล้ชิดเราอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นคือมันเกิดอาการยังไงพี่ซี
อ่าใช่ ใช่ครับผมมีหลายเรื่องมากเลยเนาะดราม่า <laughs> ก็อย่างอย่างที่บอกไปครับไม่อยากไม่อยากทำให้ทุกคนอื่นเข้าใจผิดแล้วก็บางเรื่องมันเดือดร้อนถึงผู้อื่นเราก็ไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อน
<laughs> เออ อืม
บางทีเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ทำผู้อื่นเดือดร้อนมันรู้สึกแบบไม่ดีในใจอ่ะเราก็อยากแบบว่าเออ เทชั่นในส่วนนี้เราอยากออกมาพูดได้แต่ให้ทุกคนแบบ สบายใจและไม่เข้าใจผิดด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
มันมีอาการยังไงพี่ซีเราถึงโพสต์ไปน้อยใจหรืออะไรยังไงครับว่ากลัวคน
มีอาการยังไงฮะก็
เออเออนอยหรืออะไรไงครับ
ถามว่านอยไหมมันมันนอยอยู่แล้วแต่เราก็พยายามเข้าใจแบบเราอยู่ในวงการนี้มานานพอสมควรเหมือนกันเราก็เรียนรู้กับมันครับผมเรียนรู้กับมันบางอย่างถ้ามันไม่ใช่เราก็ควรแบบ เอามาพูดอะไรเงี้ยไม่งั้นคนอื่นก็จะเข้าใจผิดมากกว่านั้น
อืม
ใช่
อืม
แต่
นิว
นุนิว
นุนิวก็ให้กำลังใจ
ล่ะคะไหนอยู่ข้างๆมีเออให้กำลังใจเฮียไงช่วงนี้
ก็ให้กำลังใจด้วย แฮชแท็กลูกขับกอด
เฮียเขาโดนหนัก
จริงๆก็ผมก็คุยกับเฮียคุยกับน้องอยู่ตลอดเหมือนกันครับจริงๆก็รับรู้รับรู้ทั้งหมดแหละครับแล้วก็ให้กำลังใจยังไงอย่างที่ผมลงทวิตเลยครับว่าถ้าเจอเฮียแล้วจะกอดเผื่อทุกคนซึ่งก็
เออ
หลังจากที่ไม่ได้เจอเฮียมาประมาณ สามสี่ วันหลังจากที่เฮียกลับบ้านก็พอเจอเฮียปุ๊บก็เข้าไปกอดเลย
อ่า กอดเลยฮะ
กอดแน่นๆเลยครับ
กอดเลยกอดยังไงลูกกอดหน่อย
อุ๊ย <chuckles> ก็ไม่รู้เลย
กอดเลย
เขินเหมือนกันนะครับกอดตรง
ๆเขาเขี่ยมาแล้วลูก
เขา
เขาเขี่ย
<laughs>
เขาชงมาแล้วลูกเขาต้องเสิร์ฟให้พี่
มาแล้วเราต้องทำแล้วล่ะ
กอด
หน่อยลูก
ก็
ได้กอด
นุนิวจ๋า
กอด
ได้
ก่อนให้กำลัง
ได้
กอดยังให้กำลัง
ใจอะก่อนให้กำลังใจ
เออให้กำลังใจ
ใจไง
อะ
ก็
ถ้าไม่กอดเฮียกอดได้ไหม
อ๋
เอ
ไม่หนู
อ
อ
เขินไงกอดตรงนี้
โอ้จริงๆจริงๆวัน
เอาก่อนด้านในก็ได้เฮียเฮียเอาเอาโค้ด
อ่ะเฮียเขาเปิด
เหมือน
บังนิด
ให้แล้ว
เหมือนไม่
นึง
ตะกี้เออ
ได้มาออกงานนานแล้วรู้สึกเขินวันนี้ฮะ
เออ
ก็กอด
เนี่ยอ่ะสมมตินั่งแต่งหน้าอยู่เนี่ยกอดไป
เฮียนั่งแตะข้างนั่งอยู่
เออ กอดสิคะลูกเอา
ก็แบบนี้ครับ
<laughs>
แต่ว่านานกว่านี้นิดนึง
เออ
เออ
ได้
มี feel แบบว่าพอน้องกอดแล้วน้ำตาซึม
โหน้ำตาซึมไหมแต่รู้สึกดีใจฮะรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่ น้องเป็นห่วงเราอะแล้วก็มาเล่นแท็กด้วยแล้วมาแบบว่าเขาเรียกว่าช่วยกันแล้วก็คอย take care เงี้ยเพราะว่าหลังจากนั้นแต่งหน้าอยู่เราก็มีโอกาสแบบลุกเสร็จก็ไปกอดหนูต่ออีกรอบ <laughs> อยาก
อ่า
ครับแบบ
กอดดีๆอยากกอดดีๆ
อืม
ใช่
กอดคืนเหรอฮะ
กอดคืนฮะกอดคืน
ขอขึ้นยังไงเหรอ
เออกอดคืนยังไงอีกเหรอ
เออคุณยังไงเออยังไงนี่
เขาบอกมาอย่างเงี้ยให้พี่ถาม
เออเขาชงไปอีกพี่ซีอืม
กอดไปแล้วกอดคืน
แล้วพี่ซีกอดน้องคืนยังไงอะฮะ
กอดก้อนยังไงอ่ะ
แหมอยากเห็นเหรอ
อยากเห็นสิไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไว้งานนะ
ไม่ให้ดูหรอก
ไง ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
อยากดูอะ
ไว้งานหน้า
อยากดูก่อนเนี่ยเหรอ
เขินเหมือนกันนะครับ
เออ
ตรงนี้เนี่ย
เออ
ชงเก่งมากโอเค
โอเคไหมโอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ